สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตำรวจภูธรภาค ห้า แถลงผลการจับกุมยาเสพติดรายสำคัญ ยาบ้าจำนวน สี่จุดเจ็ด ล้านเม็ด ผู้ต้องหา สี่ คน รถยนต์ สอง คัน สืบเนื่องจากมีแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ แจ้งว่าจะมีกระบวนการลักลอบลำเลียงยาบ้าจากแนวชายแดนเข้าสู่พื้นที่ตอนในของประเทศ และจะใช้ถนนเส้นทางสายรองในการลักลอบลำเลียง เจ้าหน้าที่ตำรวจประจำด่านแม่พริกของสภ.แม่พริก จึงได้ไปตั้งจุดตรวจสกัดกั้นการลักลอบดังกล่าว จนกระทั่งตามวันเวลาเกิดเหตุ ได้มีรถยนต์เก๋งป้ายทะเบียนเชียงใหม่ ขับผ่านเข้ามา เจ้าหน้าที่จึงได้ส่งสัญญาณให้หยุดรถ ปรากฏว่ารถคันดังกล่าวกลับเร่งเครื่องฝ่าจุดตรวจ แต่ไปชนเข้ากับรถยนต์ของเจ้าหน้าที่ ทำให้รถเก๋งพลิกคว่ำ และเจ้าหน้าที่สามารถควบคุมตัวผู้ขับขี่และผู้โดยสารได้จำนวนสองคน ตรวจค้นในรถพบยาบ้าจำนวน ยี่สิบ กระสอบ ตรวจนับได้ สี่จุดเจ็ด ล้านเม็ด จากนั้นได้ทำการขยายผลและสามารถจับกุมกลุ่มผู้ร่วมขบวนการได้เพิ่มอีกสองคน ยึดรถกระบะที่ทำหน้าที่เป็นรถนำทาง กรณีนี้จับกุมผู้ต้องหารวม สี่ คน ตรวจยึดยาบ้า สี่จุดเจ็ด ล้านเม็ด รถยนต์จำนวน สอง คัน ดำเนินคดีในความผิดฐาน ร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้าไว้ในความครอบครองเพื่อการค้าโดยผิดกฎหมาย อันเป็นการก่อให้เกิดการแพร่กระจายในกลุ่มประชาชน นำส่งพนักงานสอบสวนสภ.แม่พริกจังหวัดลำปางกลุ่มผู้กระทำความผิดนี้ให้การรับว่าได้ร่วมกันรับจ้างลำเลียงยาบ้าของกลางต้นทางจากจังหวัดเชียงราย ไปทางจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ผลการจับกุมยาเสพติดของตำรวจภูธรภาค ห้า ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จับกุมคดียาเสพติด สองหมื่นหกพันสามร้อยหกสิบเอ็ด คดี ผู้ต้องหา สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ รายยึดยาบ้ารวมกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ล้านเม็ด ยึดทรัพย์สินที่เกี่ยวเนื่องกับการกระทำความผิดไปแล้วทั้งสิ้น ห้าร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท